ฝากไว้นิดนึงเกษตรมันไม่ใช่โลกสวย มันไม่ใช่โรแมนติกนะที่เราเห็นเขาสวยเขาโรแมนติกเพราะเขากว่าจะก้าวข้ามมาโชว์ให้สวยและโรแมนติกได้อะ มันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความลำบากความผ่าน เหงื่อไหลไคลย้อย มันหนักเหลือเกิน เมื่อไหร่ที่ก้าวข้ามความยากลำบากตรงนั้นได้หนักได้ความสวยงามมันก็จะเกิด แต่ไม่ใช่เกิดตั้งแต่แรก ถ้าจะพิสูจน์ว่าความเพียรความเหนื่อยจะก้าวข้ามได้อย่างไร หลักการของเราง่ายๆอาจใช้เวลานานถึง 3 ปี บางคนใจร้อนอยากให้สำเร็จภายในปีเดียว ก็ได้บางคนใจเย็น3 ปี 4 ปีเรื่อยๆแล้วกัน แต่มาตรฐานของเราที่ผ่านมาเนี่ยหลายรุ่นแล้วเนี่ย ประมาณรวมๆ 5,000 คนเนี่ย ปีที่ 1 เป็นปีแห่งการพึ่งตน พึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด พึ่งเงินน้อยที่สุด ปีที่ 1นะ ให้มีอยู่มีกินมีใช้ โดยพึ่งตัวเองให้มากที่สุด พึ่งเงินน้อยน้อยลงมา แล้วอยู่ได้พึ่งตนได้คือเรื่องของปัจจัยสี่ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์คือปัจจัยสี่นะมันไม่ใช่เงิน เพราะหาเงินก็ต้องมาซื้อปัจจัยสี่อยู่ดี ก็ทำปัจจัยสี่ซะเลย ค่อยๆทำไปปีแรก ปีที่สองเป็นเรื่องการสร้างความชำนาญ พึ่งตนได้และสร้างความชำนาญ จะได้รู้ว่าช่วงฤดูนี้มีภัยอะไร ฟ้าฝนเป็นยังไงโรคแมลงรบกวนแบบไหน เชื้ออะไรบ้าง ไวรัสอะไรที่มันจะลงตรงนี้ ในช่วงเวลาที่เหมาะสมความสร้างความชำนาญในปี